สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงคำสอนสำคัญจากพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับคนห้าประเภทที่หากคบหาด้วย อาจพาชีวิตของเราตกต่ำลงโดยไม่รู้ตัว คำสอนนี้มาจากหลักธรรมเรื่องมิตรหรือเพื่อนในพระพุทธศาสนา สิ่งแวดล้อมรอบตัวมีผลต่อชีวิตของเรามาก โดยเฉพาะคนที่เราคบหาสมาคมด้วย พระพุทธเจ้าทรงเน้นเรื่องการเลือกคบคนให้ถูกต้อง การรู้จักแยกแยะคนดี คนไม่ดีจึงเป็นทักษะสำคัญในการดำเนินชีวิต คนประเภทที่หนึ่ง คนชักชวนในทางเสื่อม อบายมุข คนประเภทแรกที่พระพุทธเจ้าเตือนให้ระวังคือคนที่ชวนเราไปในทางเสื่อม เขาจะชักชวนให้เราทำสิ่งที่เป็นอบายมุข เช่นดื่มสุราเล่นการพนันเที่ยวกลางคืน หรือชวนให้ประพฤติผิดศีลธรรมต่างๆ คนเหล่านี้มักพูดว่าแค่ครั้งเดียวไม่เป็นไร หรือลองดูสักครั้งจะเป็นอะไรไป การคบหากับคนเหล่านี้ทำให้เราเสียทรัพย์ เสียสุขภาพเสียเวลาและเสียอนาคต ถ้าเราเผลอตามเขาไปชีวิตจะค่อยๆตกต่ำลงโดยไม่รู้ตัว คนประเภทที่สอง คนหลอกลวงคนปากหวานใจร้าย คนประเภทที่สองคือคนที่พูดดีแต่ใจไม่ดี เขาพูดจาไพเราะยกยอปั้น หว่านล้อม แต่แท้จริงแล้วมีเจตนาร้ายหวังผลประโยชน์จากเรา คนประเภทนี้จะแสดงตัวเป็นมิตรเมื่อเราประสบความสำเร็จ แต่จะหายไปเมื่อเราตกทุกข์ได้ยาก เขาทำดีกับเราต่อหน้าแต่นินทาลับหลัง หรือคอยหาโอกาสเอาเปรียบเราเมื่อมีช่องทาง การคบคนประเภทนี้ทำให้เราสูญเสียความไว้วางใจ และอาจนำไปสู่การถูกหลอกให้เสียทรัพย์หรือเสียชื่อเสียงได้ คนประเภทที่สาม คนขี้อิจฉาไม่ยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ คนประเภทที่สามคือคนที่มีจิตใจริษยา อิจฉา เมื่อเราประสบความสำเร็จเขาจะไม่ยินดีด้วย บางครั้งถึงกับแสดงอาการไม่พอใจอย่างชัดเจน หรือพยายามลดคุณค่าความสำเร็จของเรา คนประเภทนี้มักชอบนินทาว่าร้ายทำลายชื่อเสียงผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นเมื่อเทียบกัน การคบคนประเภทนี้ทำให้เราถูกดึงพลังงานบวกไปหมด ความก้าวหน้าในชีวิตจะถูกบั่นทอนโดยพลังงานลบที่เขาส่งมา หากอยู่ใกล้คนเหล่านี้นานๆจิตใจเราจะหดหู่ท้อแท้และเศร้าหมอง คนประเภทที่สี่ คนเกียจคร้านไม่มีความรับผิดชอบ คนประเภทที่สี่คือคนเกียจคร้านไม่กระตือรือร้น ชอบผัดวันประกันพรุ่งไม่มีความรับผิดชอบ มักหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อไม่ต้องทำงาน คนประเภทนี้ชอบพูดว่าเดี๋ยวค่อยทำหรือไม่เป็นไร ปล่อยมันไปก่อน เขาใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมาย ไม่พัฒนาตนเองไม่สร้างอนาคต หากเราคบหากับคนเหล่านี้นานๆ เราจะซึมซับนิสัยเกียจคร้านของเขามาโดยไม่รู้ตัว ความขยันความมุ่งมั่นของเราจะค่อยๆลดลง และชีวิตจะไม่ก้าวหน้าไปไหน คนประเภทที่ 5 คนมีความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิ คนประเภทสุดท้ายคือคนที่มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เชื่อว่าทำชั่วไม่มีผล ทำดีไม่ได้ประโยชน์ ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เคารพหลักศีลธรรม คนประเภทนี้มักพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน หรือคนโกงเท่านั้นที่รวย เขาจะชักจูงให้เราคิดผิด ทำผิด พูดผิด และมองโลกในแง่ร้าย ขาดศรัทธาในความดี หากเราคบคนเหล่านี้นานๆ เราจะเริ่มคิดเหมือนเขา มองไม่เห็นคุณค่าของการทำความดี จิตใจจะเศร้าหมองขาดความสุขและชีวิตจะตกต่ำลงเรื่อยๆ วิธีรับมือกับคนห้าประเภทนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรารังเกียจหรือเกลียดชังคนเหล่านี้ แต่ให้เรามีสติรู้เท่าทันและวางระยะห่างที่เหมาะสม เราควรแผ่เมตตาให้พวกเขาแต่ไม่จำเป็นต้องคบหาใกล้ชิด หากต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยให้ระมัดระวังไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของเขา สิ่งสำคัญคือการรู้จักประเมินคนให้ถูกต้อง ไม่ด่วนตัดสินจากภายนอกแต่ดูที่การกระทำและเจตนาของเขา คนที่ควรคบหาตามหลักพุทธธรรม ในทางตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าสอนให้เราคบกัลยาณมิตร มิตรดี คือคนที่ชักนำไปในทางที่ดีห่วงใยเราจริง ยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ เป็นคนขยันมีความรับผิดชอบและมีความเห็นถูกต้อง การคบคนดีจะทำให้ชีวิตเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เพราะสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อตัวเรามากกว่าที่คิด สรุป การเลือกคบคนเป็นศิลปะสำคัญในการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เรามีปัญญาในการเลือกคบคน เพื่อไม่ให้ชีวิตตกต่ำโดยไม่รู้ตัว ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ ระมัดระวังในการคบคน และเลือกคบแต่กัลยาณมิตรที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญก้าวหน้า